กวนนาดางกูแล้วบักแก่เดี๋ยวว่าไว้เลย
หากิน โอ้เพิ่นหากินเป็นอยู่เด้อนั่นๆผู้หากิน
มาเราไปกินให้เมิดไป
คุณแม่อย่าเพิ่งเทครับใส่
ออกรายการอะไร
โอ้ยงาม สารคดี นี่ครับพี่น้องโอ้ยบ่ได้เอาไฟมานำเนาะ นี่ครับ เอา นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ให้เบิ่งใกล้ๆนี่ เห็นครับพี่น้องป๊าดกุ้งฝอยเด้อพี่น้องเอ้ยเอา นี่ เบิ่งบรรยากาศเอาครับพี่น้อง ทางนี้เขากุ้งเขาทั้งหุ่นบ่เขา เอาซ่อนแม่อีลาซ่อนแม่ซ่อนแม่ เป็นกองเชียร์ติเนี่ย มา เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นหาจังได ยามน้ำหลายๆจังซี่ครับ เอาไม่สิบ่ตีหัวติอยู่ทางนี้ <laughs> นี่เพิ่นสอน
บ่ค่อยถือดอกจ้า
มันเป็น อีหยังนี่
กุ้งนะจ้า
กุ้งฝอยติ เป็นกุ้งฝอยกับอัน มีแต่กุ้งอย่างเดียวติหรือจังไดครับเนี่ย
จ้า
ใช้เบิ่งดู เป็นกุ้งฝอยติ โอ้กุ้งลักษณะนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องนี่โอ้นี่จังชัดเจนครับพี่น้องป๊าด ข้างขาโคกมีบ่พี่น้องจังสิ
ไอ้มันคือคุณนายเจ้าอยู่ช่องไหนเหรอ
อีสานบ้านนาสวนถ่ายประจำทางเขื่อนยางเฮาแต่ช่วงนี้ไปน้ำแล้ว
อืม
เจ้าไปใส่เบ็ดบ่
บ่ช่วงนี้ยังบ่ทันมีหมายอยู่
เออไอ้เตือนแล้วได้ตัวใหญ่เด้
นี่ครับพี่น้องป๊าดกุ้ง
นี่
แล้วเอาไปขายโลจักบาทนี่ครับนี่
ผมบ่ได้ขายเอาไปกิน
อันบ่เอาไปอันนี้มาสอนกินซื้อๆจ้าแต่ว่าคันเพิ่นขายบ่จ้าเพิ่นขาย
เอาไปกิน แต่บ่ แต่ถามเบิ่งอะนะ
ว่าเป็น 200
แก้วละ20 บาท
แก้วละ20 บาทเนาะ
จ้า
โลละ200เนาะ
มันเต้น
ถ้าขายให้ที่บ้านเฮานี่แล้วแต่ตักเอาแก้วใหญ่แก้วน้อย ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้องนี่เพิ่นสอนเอาจังซี่เลยครับนี่อันนี้ถือว่าน้อยนี่นี่เนาะ
หน่อยมันถ้วยเปิด
นะครับนี่
ขึ้นมากับถ้วยคนละแต่มันได้
อันนี้ก็อีกหนึ่งอุปกรณ์การหากินชนิดหนึ่ง บ่ค่อยมีเหยื่อปานใดเนาะ บ่คือหาน้ำห้วยน้ำหนอง
เอานี่ไปใส่ถุงน้ำปลาเลย
4 แก้วแล้วครับพี่น้อง
นี่ เอานี่ไปใส่น้ำปลา
4 แก้วแล้ว
ก็ได้แล้วเป็นไรบ้าง
ได้สุคนเด้ครับพี่น้อง ผมว่ายามเว้นมันถือบ่ปลาซิวแก้วครับ
นั่นเด้เพิ่นได้บักหลาย
นี่โอ้นี่ได้ปลาซิวแก้ว
ยามเว้นเพิ่นได้ปลาซิวแก้วปลาบักแส
ยามกลางเว้นเป็นปลาซิวแก้ว
ที่กุ้งคนหลายๆ
ปลามักแตบ
จะกุ้งอ้อยต้อยเลย
บัดนี้ยามมื้อแลงมา
ถือกุ้ง
ก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะนี้เนาะ
<laughs> มันทันได้ถือหลาย
โอ้ยช่วงน้ำลงปีกายปีก่อนนี่น้ำบ่ขึ้นคักปานนี้เพิ่นเอาอันวิ่งมาซ้อนเอาเนาะ
ปีนี้ก็มาคือเก่า
มาบ่
อันนี้เพิ่นถือโอกาสว่ามันบ่ได้เปียกเพิ่นเลยก็เลยเอาด่างมาล้าง
โอ้เอาด่างมาลากเอาเลย อันซุมวิ่งซ้อนเศร้าแล้วซุมื้อนี่
มาคือเก่าหั่นล่ะผู้เพิ่นมา
โอ้ยังบ่ทันมา
แม่นแต่เพิ่นคำตะเวนตกดิน
โอ้เดี๋ยวถ้าเบิ่งอันครับ เบิ่งอัน
ให้เบิ่งตอนแรงๆครับพี่เขาเจ้าจะมาสอนวิ่ง
มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งซ้อนวิ่งจักหน่อยครับพี่น้องโอ้ลืมเอาไฟมานำ
ไฟบ่ได้ครับกุ้งมันลง
แต่บ่ตอนนั้นเบิ่งฉายตอนเอาขึ้นมา <laughs> เพิ่นสิแนมบ่เห็นกุ้ง <laughs> เอาเดี๋ยวมาเบิ่งว่าจังได
ตบอายกูได้ปะ
เมียมันบ่สอนจักเที่ยนี่เราไม่ได้เบ้าสอนให้เนาะ
ใจ นั่นเบิ่งดูบาดนี่
โอ้ยถ้าเบิด
เอา
ข้าก็ปล่อยหลาย
ท้ายข่อยก็สอนแล้วว่าหัน
ใจ
ปลาเป้าติลูก ปลาหยัง
คือ
ห่วยเว้ยมันหนาก็ป่าเป้าดอกก็ว่าสั่น
นี่บักห้านี่ก็ได้มาสวนให้มา
สอนไปรวด
เอาลองเลิกมา
เหงื่อปลาเป้า
หนีได้อาย
อันนี้เอาไปปล่อยมันบ่ อันนี้ก็ปล่อยลงน้ำ
เอามาเบิ่งบาดบางยาครับ
เอาคู่ขึ้นมา
เอ้ยคิ้วเขาก็เอาไปเนาะ
กวนนาดางกูแล้วบักแก่เดี๋ยวว่าไว้เลย
หากิน โอ้เพิ่นหากินเป็นอยู่เด้อนั่นน่ะผู้หากิน <laughs> โอ้เบิ่งเอาครับพี่น้องมา เบิ่งมหกรรมการ สอนกุ้งครับพี่น้อง
นั่นที่มีแต่ตรวจน้ำตั้งอยู่ข้างๆป้าแม่
อันนี้เพิ่นจะเลี้ยงแถวครับพี่น้องเลี้ยงแถวก็จะวน วนอ้อมกันครับพี่น้อง
เดินไปอีกเดินไปอีกท่านพี่
แก้วสิโต๊ะแต่ของข่อย ส่วนมากเราไปที่ให้เมิดไปหยัง
นี่มาอีกแล้วผู้หนึ่งครับเนี่ย
คือแรงท่องเที่ยวนี่ไหม อันนั้นเป็นขยันพี่ที่ดอกอันนี้ข้าง
ผลมาแล้วครับ เฮ้ยก็ได้หลายแท้ ใส่เพิ่นที่ไปทางไหน ใส่
ตามไป
น้ำมึงกันน้ำมึงกันน้ำมึงกัน น้ำมึงกันบาด เดี๋ยวอย่าเพิ่งเทครับอย่าเพิ่งเท คุณแม่อย่าเพิ่งเทครับใส่
ออกรายการอะไร
นี่ค่ะถ่ายรู้นะคะ
รายการอะไรคะเนี่ย
โอ้ย
สารคดี
สารคดี สารคดีหากุ้ง โอ้ได้หลายได้หลายได้หลายพูดนี่เราเอา เราได้หลาย นี่เบิ่งครับ นี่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 
นี่ค่ะได้เยอะมากเลยค่ะ
เอาเข้าไปเบิ่งเจ้าของเด้ออยู่อีสานบ้านนาสวน
โอ้อีสานบ้านนาสวน
ครับ
เจ้ามาไทยหอน มาต่อ
นี่แหละก็ไปตามไอ้ อัธยาศัยตามรอบไปเรื่อยเข้าไป
เรียงคิวเนาะ
เลี้ยงคิวเลี้ยงคิว
ได้หลายพี่น้อง
จักผู้ใดสิได้เฮือบ่ได้ก็บ่ฮู้จักว่า
คนมาหลายๆ
ตามคิวเนาะครับเนาะ
ได้จับบัตรคิวบ่นี่
จับแกได้จับจับบัตรคิวเนี่ยจับไม้เอาไว้
มีบัตรคิวบ่พี่น้อง
เดี๋ยวก็ลงคิวอ่ะ
1 2 3คือไปลักษณะนี้เลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดมาเดี๋ยวมาเบิ่งนี่
ตานี่ก็ได้ดอก
คิวต่อกันหลาย
โอ้กุ้งเริ่มเข้าแล้วครับ ช่วงมืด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 นี่กุ้งเริ่มเข้าแล้วมาเนี่ย
ไม่ได้มาที่
เริ่ม
คนเขาแทน
ได้ซ้ำกันหมดเลยเนาะได้ บ่หนีกันเลย
จะมาจะช่องได้หลาย
อีสานบ้านนาสวนครับผมมาถ่ายทุกปี
อันเมื่อคืนในไป
พี่น้อง
ขอเพจเจ้าเนี่ย
เอาไป
เพจอีสานบ้านนาสวน โอ้ยบ่ได้เอาไฟมานำเนาะ
ตอนนี้เดี๋ยวไฟเพิ่น
เอา นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ให้เบิ่งใกล้ๆนี่ เห็นครับพี่น้องป๊าดกุ้งฝอยเลยพี่น้อง
เทมาเปลี่ยนได้ไหมถ่ายคนงามแน่นี่
เท บาทนั่นไหมพี่น้อง นี่ผู้เพิ่นมาสอน <laughs> คือคนสอนมาพี่น้อง <laughs> เป็นไหน
บ่ได้แม่ขอยเฮ็ดบ่เป็น
เอ้า ผู้นั้นมาได้ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเอาครับพี่น้อง ทางนี้เขากุ้งเขาทั้งหุ่นบ่เขา อ๋อ นะ เฮ้ไปน้องบาทนี่มาเบิ่งบาทนี่ มานเท่าแม่เรา มืออาชีพดินี่
อาชีพแล้ว
มีแบบเป็นวิงก็มีเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งใส่เซียนวิง อันนี้เซียน <laughs> วิงนี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะลอยแล้วก็ขูดมาน้ำอันปูนนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งว่า เพิ่นเอาโดยวิธีใด นะ นี่ครับ คือใส่สวิงลอยน้ำเก่งในจักหน่อย เพิ่นบ่ไปตักน้ำหมู่ ได้หลายอยู่เนาะ
สวิงมันก็สิมีบักรุ่นใหญ่จนมีกามออกมาเนี่ยครับ
มันได้ตัวใหญ่กว่าเนาะ
แม่นครับผม
คือเพิ่นผูกเชือกไว้พร้อมเนาะ เพิ่นผูกเชือก ใส่วิงครับพี่น้อง ลอยสอนมานำข้างทาง คือเอากุ้งครับ กุ้งฝอย กุ้งนา ยามมันเข้าก็บาดละถ้วยได้บ่อ้าย
เที่ยวบ้างไอ้นี่ครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง อันกุ้งนี่น่ะนะ ดำๆ นั่นแม่นเลย โอ้ บาทละ บาด พี่น้อง ครับ โอ้ ลงแป๊บเดียว แป๊บเดียวได้เลยเนาะ
ครับ เพราะว่ามันต้องค่ำประมาณส่ำนี้แหละครับ มันค่อยสิขึ้น
จังเข้าเนาะ
แม่นครับ แต่ใส่สวิงตักอยู่ข้างใต้ครับผม
เอา ขอบคุณครับผม โอ้ ไปก่อนครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ครับผม มื้อนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้ ผมติดตามอยู่ด้วยกันบ้านสวน
บ้านนาสวน แม่น นั่นละ ลงช่องนั่นละ
ครับผม
กุ้งครับ นี่ครับ ลงมาใหม่ครับ